สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลโคปาเดเรสเปน รอบรองชนะเลิศ นัดแรก คู่ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาเตะสนามซานเดียโกเบอร์นาบิว เวลาตีสามตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นบาร์ซ่าชนะไป สอง นัด และมาดริดชนะไป หนึ่ง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของมาดริดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอแอตมาดริดมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของบาร์ซ่าชนะ หนึ่ง แพ้ สอง โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้อัลเมเรีย หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านมาดริดจะไม่มีดาวิดอาราบา แฟตลองแมนดีและโรดิโกที่บาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริง ที่คาดว่ามาดริดจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู ทีโบกุกตัว หลัง สี่ ตัว แดเนียล คาบาคาว แอแดมิลิเตา อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ นาโซ กลาง สาม ตัว ลูก้าโมดริด ออเรเรียง ซูอาเมนดี โทนี่โคส ส่วน สาม ประสาน เฟเดริโก บันเบเด คาริมเบนเซมา และเวนิซิอุสจูเนียร์ ส่วนความพร้อมของบาซาจะขาดอันซูฟาติ อุสมานเดมเบเร เปรดี และโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริง ที่คาดว่าบาซ่าจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู มาร์คอังเดร แทสเตเกน หลัง สี่ ตัว ชูคุนเด โรนัลอาราโฮ คริสเตียนเซน จอร์ดี้อันบา กลาง สาม ตัว แฟรงกี้เดยอง เซกี้บุสเกต ฟรองแคสซี่ ส่วน สาม ประสาน กาบี้กาเซีย เฟรันตอเรส และราฟินยา เกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านมาดริดจะมาไล่บี้ pressing กดดันเร็ว แล้วโจมตีจากความผิดพลาดของบาซา และบาซาจะมาเล่นครองบอลเคาะตามช่อง หาจังหวะโจมตีจากความผิดพลาดของมาดริดเช่นกัน ทางด้านมาดริดฟอร์มก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ไม่แพ้ใครมา หก นัดติด โดยชนะไปถึง ห้า นัด และเพิ่งมาสะดุดเสมอแอตมาดริดในบ้านนัดก่อนเท่านั้น เกมนี้พวกเขาจะได้เล่นในบ้าน ในเกมเอลกลาซิโก้พบบาซ่าในบอลถ้วยโคปาเดเรรอบรองนัดแรก ซึ่งพวกเขาก็จะจัดหนักจัดเต็มเพื่อเอาชนะคุมความได้เปรียบให้ได้ในนัดแรกนี้ เพื่อนัดที่สองจะไปเยือน พวกเขาจะได้ไม่ต้องกดดันอะไรมากนัก ส่วนบาซ่าหลังจากตกรอบยูโรป้าแพ้แมนยูมา ก็กลับมาแพ้เกมที่สองติดต่อกัน ให้กับอัลเมเรียในเกมลีกนัดที่ผ่านมา แถมยังเสียเลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าตัวหลักที่บาดเจ็บอีก ทำให้พวกเขาเสียขวัญกำลังใจไปพอสมควร เกมนี้ชาบีต้องเร่งปลุกเร้าบรรดานักเตะของทีม ให้กลับมามีสมาธิอีกครั้ง เพื่อลงดวลเกมเอลกลาซิโกเกมแห่งศักดิ์ศรีนี้ เพื่อที่พวกเขาจะได้กู้หน้าจากแฟนบอลกลับมาแต่ถึงกระนั้นด้วยความที่มาดริดมีฟอร์มการเล่นที่มาตรฐานกว่า ประกอบกับบาร์ซ่ากำลังอยู่ในช่วงขาดความมั่นใจ แถมยังไม่มีเลวานในนัดนี้ จะทำให้มาดริดสามารถเอาชนะบาร์ซ่าไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ